สวัสดีค่ะ เย้ โคโรซ่ามาอีกแล้วค่ะ วันนี้โรโรสนะคะ ก็จะมาส่งต่อสิ่งดีๆ สิ่งดีๆที่เราได้รับมา เราพบเจอมา เราก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกคน กับแอปพลิเคชันแอปมีตังนะคะ เรา นี่เลยค่ะ แอปพลิเคชันแอปมีตังนะคะ แอปมีตังโรสเจอมายังไงใช่ไหมคะ โรสได้เจอมาจากพี่ปีชานะคะ พี่ปีชาแนะนำโรสมานะคะ กับแอปพลิเคชันแอปมีตัง แล้วก็ส่งลิงก์มาให้โรสนะคะ เพื่อที่โรสได้เข้าไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เปิดใจเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ แล้วก็อัปเกรดเป็น เอ เอส ด้วยการลงทุนแค่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท สองร้อยหกสิบเก้า บาท เราจะได้รับสินค้า ตัวนี้มา สอง กระปุกนะคะ สอง กระปุก แล้วเราไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องเสียเวลาแพ็คของเลยค่ะ เราแค่แชร์ลิงก์จากแอปพลิเคชันแอปมีตัง แค่แชร์ลิงก์ แชร์ แชร์แล้วได้ตังค์จริงหรือเปล่า แชร์ลูกโซ่หรือเปล่าคะ ไม่นะคะ คุณขาลองเข้ามาเรียนรู้นะคะ เปิดใจเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมอง ของเราก่อนนะคะ แล้วก็ สนใจติดต่อคนที่ส่งลิงก์ให้คุณได้เลยค่ะ ติดต่อคนที่ส่งลิงก์ให้คุณได้เลยนะคะ เข้ามาเรียนรู้ว่าแอปพลิเคชันแอปมีตัง ให้เรามีตังจริงหรือเปล่า แอปพลิเคชัน แอปมีตัง มีสคบคุ้มครองด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แค่แชร์แล้วได้ตัง แค่นี้ แค่นี้เองนะคะ แค่แชร์แล้วมีตังค์แค่นี้เองค่ะทุกคน เปิดใจเข้ามาดูนะคะ เปิดใจเข้ามาดูนะคะ สองร้อยหกสิบเก้า บาท สองร้อยหกสิบเก้า บาท คุ้มมาก คุ้มมากจริงๆค่ะ ทำให้คุณมีรายได้หลักแสน มีกินไปตลอดชีวิตได้ สองร้อยหกสิบเก้า บาท คุ้มจริงๆค่ะ แวะมา แวะมา แวะมานะคะ แวะมา แวะมาลองเปิดใจดูกับแอปพลิเคชันแอปมีตังกันค่ะทุกคน วันนี้ ก็อยากให้ทุกคนนะลองเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนเครื่องมือถือของเราเครื่องเดียวเนี่ยค่ะ มาสร้างรายได้ กับแอปมีตังกันเถอะค่ะ